อยู่ๆก็เดินลงมานอนแหมะลงกับพื้น เออ <laughs> ไปไปยังไงมายังไงเนี่ย อยู่ๆก็ลงมานอนแหมะกิ้งไปกิ้งมา ไม่เห็นหน้าเห็นตาเธอสองวันแล้วนะ ไปมุดอยู่ที่ไหน ไปมุดอยู่ชั้นสามเหรอ เพิ่งลงมาเนี่ย ไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียง ดูนอนฮะ สบายเฉ่มเลย ฮะ สบายเฉ่มเลย สองวันแล้วไม่ได้กินขนม กินไหม กินเปล่า ถูกขังในห้องแล้วงอนนะ โกรธด้วย แสดงอาการโกรธงอน นี่แสดงว่าอารมณ์ดี <laughs> อยู่ๆก็มานอนกิ้งอยู่ตรงนี้ อารมณ์ไหนเนี่ย โกปิ กินขนมเปล่า ไม่สนเลย ไม่สนเลย ทำไมลูก กินไหมหนม ไหนดูสิ มาอารมณ์ไหนเนี่ย เดาไม่ถูก เดาไม่ถูกมาอารมณ์ไหนเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋แม่นางหัวโต ตัดขนเหลือแต่หัว อารมณ์แต่ละตัวนี่ไม่เหมือนกัน ไอ้น้ำหวานเนี่ยก็เห็นเดินไปไหนไม่ได้จ้องแต่จะออกข้างนอก ฮะ ทำไมลูก จะไปไหนเนี่ย ไปไหน คิดว่าจะได้ออกข้างนอกอะสิเดินไปหาประตู <laughs> ไม่ได้ออกแล้ว ปล่อยออกไปแล้วหนูวิ่งเลย หนูวิ่งรอบบ้านเอาไม่ทันลูก ไม่กล้าปล่อย เพราะว่ามันมีแมวนอกบ้านเดี๋ยวกัดแล้วเธอเสร็จเลย ช่วยไม่ได้เลยทีนี้ อยู่ในบ้านนี้ดีแล้วปลอดภัย สงสารเหมือนกันน่ะ รักเหมือนกัน แต่ว่าเอาออกไม่ได้ พี่หวานนี่เขาออกไปเขาไม่วิ่งเหมือนเธอ เธอออกไปแล้วเธอวิ่งเลยอ่ะ เธอก็เลยต้องอยู่แต่ในบ้าน และอยู่คนละฝั่งด้วยนะ ไอ้หวานอยู่ฝั่งหนึ่ง ไอ้โกปิอยู่ฝั่งหนึ่ง อยู่ด้วยกันไม่ได้อีก ไม่ถูกกัน เขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ อันนี้แมวสองตัวอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ ต้องอยู่กันคนละฝั่ง ใช่ไหม ใช่ไหม แม่นางตัวแสบ ตัวร้าย อารมณ์ดุ จับก็ไม่ได้ แว้งกัดเลยเธอเนี่ย ตาเป็นอะไรอะตาเจ็บอีกแล้ว ไปละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ